ค่ะก้อยค่ะที่ปรึกษาการขายรถยนต์มือสอง ซัมมิท ฮอนด้า ยูสคาร์ สาขาพัฒนาการนะคะ วันนี้นะคะก้อยจะมาแนะนำรถ Honda City หนึ่งจุดห้า V ปี สองพันสิบ นะคะ เดี๋ยวจะพามาชมรายละเอียดรอบๆคันของรถคันนี้กันเลยค่ะสำหรับรถ City คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ คันนี้ก็จะได้กระจังหน้านะคะโมดูโล และจะมีชุดแต่งรอบๆคันนะคะ ด้านท้ายนะคะ ก็จะมีสปอยเลอร์ด้านหลังค่ะ มีเซ็นเซอร์อยู่สองจุดนะคะ ภายในนะคะจะเป็นเบาะสีเบจนะคะ คอนโซลหน้านะคะ ใหม่มาก ไม่มีรอยขีดข่วนค่ะ ส่วนห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างนะคะ สามารถนั่งได้สบายเลยค่ะ ห้องสัมภาระด้านท้ายนะคะ กว้าง สามารถบรรทุกสิ่งของได้ค่อนข้างเยอะเลย เครื่องมืออุปกรณ์แม่แรงนะคะ มีครบค่ะ ค่ะ รถนะคะ ผ่านการปรับสภาพจากทางโชว์รูมนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว รถพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ ไมเลจค่ะ ไมเลจของรถคันนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตรนะคะ รถไมล์แท้ค่ะ วิทยุและแอร์นะคะ สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะ รถคันนี้นะคะ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว ปรับระบบเครื่องยนต์ระบบช่วงล่างของรถคันนี้นะคะ ทางเราก็ได้ทำการตรวจเช็คผ่านทางช่างของทางศูนย์ Honda เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้ค่ะ สำหรับการที่ลูกค้าจะซื้อรถจากทางโชว์รูมของเรานะคะ บ้างคะรถคันนี้นะคะ ทั้งสวยและไมล์น้อยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ มองหารถที่ผ่อนสบายๆ ก็ก็ขอแนะนำรถคันนี้เลยนะคะ เราตั้งราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนสบายๆกันเลยทีเดียว แล้วก็ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจก็สามารถสอบถามมายังเพจของโชว์รูมเราได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ก็ขอจบการแนะนำรถสวยๆดีๆแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ